สวัสดีครับ วันนี้ The Intelligence Podcast จะขอมาพูดคุยเรื่องไทยและกัมพูชากันนะครับ ในห้วงที่การเมืองไทย ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งบริเวณชายแดนกำลังมุ่งหาเสียงในการเลือกตั้ง และรัฐบาลยังเป็นรักษาการ กัมพูชาเล่นเกมในเวทีระหว่างประเทศ โดยใช้การพบเจ้าหน้าที่ระดับสูง ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ และการให้สัมภาษณ์สื่อของสหรัฐ แสดงจุดยืนของกัมพูชาที่ต้องการสันติภาพกับไทย แต่ขณะเดียวกันก็ใช้เป็นเวทีกล่าวหาไทยว่าไทยอาจทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดข้อขัดแย้งบริเวณชายแดนอีกได้ หากใช้ข้อกล่าวหาว่ากัมพูชาเป็นฐานของกลุ่มหลอกลวงออนไลน์ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตใช้การพบปะกับนายไมเคิลจอร์จดิซัมบรีผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกและอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเมื่อ 10 มกราคม 2569 ที่พนมเปญแสดงให้นานาชาติเห็นว่ากัมพูชาต้องการสันติและแสดงท่าทีเหมือนทุกครั้งที่ชื่นชมสหรัฐในการทำให้ไทยและกัมพูชาหยุดยิงพร้อมกับยกย่องบทบาทของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และหวังว่าสหรัฐจะยังช่วยต่อไปให้ทั้งสองประเทศปฏิบัติตามข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์เมื่อ 26 ตุลาคม 2568 สำหรับกัมพูชาไม่มีปัญหาในการที่จะดำเนินการดังกล่าวนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยังได้ให้คำมั่นต่อนายดิซอมบรีว่าทั้งสหรัฐและกัมพูชาจะยังเสริมสร้างมาตรการอย่างเป็นรูปธรรมในการเพิ่มความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนความมั่นคงการทหารและความเกี่ยวพันระดับประชาชนรวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายและศักยภาพของกัมพูชาในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งในโอกาสนี้นายดิซอมบรียังให้เงินกัมพูชาจำนวน 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อพัฒนาศักยภาพในการปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ซึ่งเป็นประเด็นเดียวกับที่นายซุนจันทนรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาพบกับนายดิซอมบรีด้วยโดยสหรัฐขยับบทบาทในเชิงค้ำประกันการปฏิบัติตามข้อตกลงมากขึ้นโดยนายดิซอมบรีระบุว่าสหรัฐจะจัดสรรความช่วยเหลือรวม 45 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้ไทยและกัมพูชาเพื่อสนับสนุนการดำเนินการตามข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์แบ่งเป็น 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อการฟื้นฟูเสถียรภาพพื้นที่ชายแดนและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดตกค้างและอีก 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโครงการที่ช่วยให้ทั้งสองประเทศรับมือขบวนการสแกมและยาเสพติดรวมถึงโครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงฝั่งไทยเองกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าในการพบหารือที่กรุงเทพเมื่อ 9 มกราคม 2569 ทั้งสองฝ่ายพูดถึงการเสริมความร่วมมือด้านการปราบอาชญากรรมไซเบอร์โดยฝ่ายสหรัฐแจ้งแผนสนับสนุนงบประมาณ Foreign Military Financing FMF ให้ไทย 68 ล้านดอลลาร์สหรัฐและความช่วยเหลือเพื่อความร่วมมือด้านการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐอีกทั้งสหรัฐยังกล่าวถึงบทบาทไทยในการเป็นเจ้าภาพ International Conference on Global Partnership Against Online Scams เมื่อ 17 ธันวาคม 2568 ที่กรุงเทพในมิติชายแดนสหรัฐยังยินดีต่อข้อตกลงหยุดยิงและกล่าวถึงการปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นายรวมถึงแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตและบาดเจ็บของทหารไทยและประเมินว่าสถานการณ์ยังเปราะบางในขณะเดียวกันกัมพูชายังส่งนายจันทนรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาไปให้สัมภาษณ์สำนักข่าวบลูมเบิร์กของสหรัฐที่กัมพูชาเพื่อบอกกับประชาคมโลกว่ากัมพูชาต้องการลดความตึงเครียดกับไทยและยึดมั่นข้อตกลงหยุดยิงแต่ในขณะเดียวกันก็แสดงทัศนะกล่าวเชิงลบต่อไทยว่าการที่ไทยเชื่อมโยงความขัดแย้งบริเวณชายแดนกับการกวาดล้างกลุ่มหลอกลวงทางออนไลน์เสี่ยงที่จะทำให้ความขัดแย้งบริเวณชายแดนรุนแรงขึ้นรวมทั้งกล่าวว่าไทยไม่ควรใช้ประเด็นการกวาดล้างฐานที่มั่นกลุ่มหลอกลวงทางออนไลน์เพื่อรุกรานอีกประเทศหนึ่งในอีกด้านหนึ่งแรงกดดันระหว่างประเทศต่อกัมพูชาเรื่องฐานปฏิบัติการหลอกลวงไม่ได้เกิดจากไทยเพียงฝ่ายเดียวแต่ทวีความชัดขึ้นหลังสหรัฐและสหราชอาณาจักรประกาศมาตรการคว่ำบาตรร่วมต่อเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับ Prince Group และบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยกระทรวงการคลังสหรัฐระบุถึงการพุ่งเป้าขบวนการฉ้อโกงออนไลน์และการฟอกเงินที่เกี่ยวเนื่องกันขณะที่รัฐบาลสหราชอาณาจักรย้ำลักษณะอุตสาหกรรมสแกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พัวพันการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานเมื่อมาถึงต้นมกราคม 2569 ปฏิบัติการส่งตัวนายเฉินจื้อกลับจีนก็ถูกสื่อกระแสหลักยืนยันมากขึ้นโดยรอยเตอร์รายงานว่าสื่อทางการจีนระบุว่าได้นำตัวกลับจากกัมพูชาและ AP รายงานว่ากัมพูชาส่งตัวนายเฉินจื้อกลับจีนภายหลังจากถูกจับกุมโดยระบุว่าเขาถูกเพิกถอนสัญชาติกัมพูชาในธันวาคม 2568 และยังมีคดีเชื่อมโยงข้อกล่าวหาสแกมออนไลน์ขนาดใหญ่รวมถึงมีการอายัดทรัพย์สินในหลายเขตอำนาจศาลทั้งนี้นักวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศบางสำนักวิเคราะห์ว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้นานาชาติใช้การเป็นฐานหลอกลวงทางออนไลน์กดดันกัมพูชาเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงนี้ที่สหรัฐที่จริงจังในการกวาดล้างเรื่องนี้มากเช่นสหรัฐใช้ประเด็นยาเสพติดเป็นเงื่อนไขโจมตีเวเนซุเอลาและควบคุมตัวผู้นำประเทศเมื่อ 3 มกราคม 2569 ก่อนหน้านี้กัมพูชาก็คาดหวังว่าการส่งตัวนายเฉินจื้อผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่มบริษัท Prince Holding Group ที่ถูกสหรัฐอายัดทรัพย์สินจากการที่ฉ้อโกงชาวอเมริกันกลับประเทศจีนเมื่อ 6 มกราคม 2569 และการเพิกถอนสัญชาติกัมพูชาของนายเฉินจื้อเมื่อธันวาคม 2568 จะทำให้นานาชาติเห็นความจริงจังของกัมพูชาในเรื่องการปราบปรามกลุ่มหลอกลวงทางออนไลน์ภาพรวมจึงสะท้อนว่ากัมพูชาพยายามแยกประเด็นชายแดนออกจากประเด็นสแกมในทางวาทกรรมเพื่อกันไม่ให้ข้อกล่าวหาเรื่องเป็นฐานหลอกลวงถูกใช้สร้างความชอบธรรมต่อการใช้กำลังหรือการยกระดับความตึงเครียดแต่ในทางปฏิบัติกลับต้องเดินเกมคู่ขนานคือแสดงความร่วมมือกับมหาอำนาจผ่านมาตรการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติที่จับต้องได้ขณะเดียวกันก็ย้ำหลักอธิปไตยและกรอบการแก้ปัญหาภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงและคณะกรรมการชายแดนร่วมเพื่อคุมต้นทุนทางภาพลักษณ์และต้นทุนทางความมั่นคงไม่ให้ลุกลามไปพร้อมกัน สำหรับวันนี้ The Intelligence Podcast ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ